เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมากันในช่วงใหม่อีกแล้วนะครับผมจริงๆเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดไว้นานมากแล้วนะครับ คือว่าผมเนี่ยได้รวบรวมพวกเทคนิคการเล่นต่างๆนะครับผมเอาไว้ แต่ว่าจะทำคลิปยังไงให้มันแบบ <laughs> สามารถเล่าพวกประเด็นอย่างนี้ออกมาได้นะครับ เพราะว่าเรื่องภาพประกอบเนี่ย บางอันมันอาจจะต้องแบบ fix สถานการณ์ขึ้นมาให้มันตรงนะครับผมแล้วผมต้องถ่ายไว้เพื่อที่จะเอามาเป็นคลิปประกอบนั่นเองนะครับ แล้วไม่นานมานี้ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณคุณ ดี วาย Power ของเราด้วยนะครับผมคุณประธานพรของเราเนี่ยเขาได้แนะนำด่านหนึ่งมาครับ ซึ่งเป็นด่านที่เราสามารถเข้าไปทดสอบนู่นนี่ได้นะครับผมโดยที่เราเข้าไปเล่นด่านเนี้ยเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ แต่เราสามารถที่จะ เสกมอนเสกปืนออกมาได้นะครับผมจึงทำให้เราเนี่ยสามารถทดสอบพวกทฤษฎีต่างๆนะครับ ทดสอบพวก เรื่องต่างๆที่เราสงสัยได้นั่นเองนะครับผมผมก็เลยได้โอกาสในการทำคลิปนี้ออกมาได้สักทีนะครับ ซึ่งผมเตรียมข้อมูลไว้มากกว่า สามสิบ ข้อด้วยกันนะครับผมแต่ว่าผมขอแยกทำเป็น คลิปละ สิบ อย่างแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเทคนิคการเล่นนี้ต่างๆนะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานๆนะครับน่าจะทราบหมดแล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นใหม่ยังไงผมก็แนะนำให้ลองเข้ามาดูกันก่อนนะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์ในการเล่นพอสมควรเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเทคนิคข้อที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพ Sharpshooter นะครับถ้าหากว่าเราเล่นสกิลสิบห้าซ้ายนะครับผมที่เวลาเรายิงหัวเนี่ยมันจะคูณ damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลที่เพิ่ม damage ให้กับ Sharpshooter ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมถ้าหากว่า Sharpshooter คนไหนที่เล่นปืน railgun นะครับผมมันจะเป็นปืนที่ล็อกเป้ายิงหัวนะครับ ให้เราเอาปืนพกนะครับผมธรรมดาเลยอะหรือว่าจะเอาปืนอื่นก็ได้ครับผมมายิงหัวให้ stack คูณสี่หรือคูณห้านะครับและต่อด้วยการยิง railgun หนึ่งครั้งครับผม damage railgun ที่ได้ก็จะเป็น damage ที่คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเลยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ครับผมก็ถ้าหากว่าเราอยู่ๆเราเอา railgun มายิงหัวเลื่อยเลยนะครับเลื่อยอาจจะไม่ตายนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอาปืนพก มายิงให้ damage มันคูณก่อนนะครับผม railgun ที่เรายิงออกไปก็จะได้โบนัส damage ฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ boost damage ให้กับตัว railgun ของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะครับก็คือเอาปืนพกยิงหัวให้ stack คูณสี่หรือคูณห้าก่อนนะครับแล้วก็ยิงต่อด้วย railgun นั่นเองนะครับจะได้ทำ damage ได้แรงๆครับ สำหรับข้อที่สองครับผมข้อที่สองนี้ก็คล้ายๆกับข้อแรกนะครับเพราะว่ามีอีกอาชีพหนึ่งที่มีสกิลแบบเดียวกันก็คือ Gunslinger ครับน่าจะเป็นสกิลสิบซ้ายนะครับผม Gunslinger เนี่ยถ้าหากว่ายิงซ้ำที่หัวนะครับจะมีการคูณ damage ถึงห้าเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเล่น Gunslinger นะครับผมเราสามารถที่จะเอาปืนอะไรก็ได้ครับปืนเบาๆปืนพกหรือว่าปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วแต่เลยนะครับผมแนะนำว่าเป็นปืนพกดีกว่าครับเพราะว่าปืนพกเนี่ยมันมีกระสุนสิบห้านัด ให้เรายิงหัวให้ครบ ห้า นัดก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยปืนที่แรงๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Desert Eagle หรือว่าปืนลูกโม่คู่นั่นเองนะครับก็จะทำให้ Gunslinger เนี่ยสามารถที่จะ solo queue ตัวใหญ่ๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยหรือ Fleshpound ก็สามารถทำได้ครับมีเทคนิคมาฝากอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวเลื่อยนะครับ Scrake นะครับมันจะมีจังหวะที่เรายิงได้และไม่ได้นะครับผมจังหวะที่ Scrake วิ่งตรงมาใส่เรานะครับอันนี้เราสามารถยิงใส่ได้เลยครับมันจะยิงโดนหัวได้ง่ายมากครับแต่ถ้าหากว่า Scrake ทำการออกท่าฟันซิกแซกซ้ายขวานะครับผมในช่วงนี้เราจะยิงหัวมันยากนะครับผมแนะนำว่าปล่อยให้มันฟันไปก่อนครับแล้วเวลามันกลับมาวิ่งแล้วตั้งหัวตรงๆเหมือนเดิมแล้วค่อยยิงตอนนี้จะยิงได้แม่นกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับเทคนิค Stack Damage ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมยิ่ง Gunslinger เนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยแหละครับ สำหรับเทคนิคข้อที่สามที่อยากจะฝากไว้นะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราเล่นคอมมานโดนะครับคืออาชีพคอมมานโดเนี่ยเป็นอาชีพที่สามารถต่อระยะเวลา set time ได้นั่นเองนะครับระยะเวลา set time ก็คือระยะเวลาที่มัน slow motion นั่นแหละนะครับถ้าหากว่าคอมมานโดสามารถที่จะสังหารศัตรูหรือว่า headshot ศัตรูได้ในระยะ set time นะครับผมจะทำให้ระยะเวลาในการ slow นั้นต่อไปเรื่อยๆครับข้อดีในการต่อระยะเวลา slow นะครับผมก็จะทำให้ผู้เล่นที่มีเลเวล ยี่สิบห้า นะครับเขาจะสามารถใช้สกิล ยี่สิบห้า ได้นั่นเองครับผมอย่างเช่น Berserker ก็จะสามารถวิ่งเร็วตอนช่วง slow ได้นะครับหรือว่าอาชีพสว่านเนี่ยก็จะสามารถยิงกระสุนได้แบบไม่จำกัดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมเพราะฉะนั้นยิ่งต่อระยะเวลา set time ได้ยาวนานได้เท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีกับทีมนะครับแล้วอาชีพคอมมานโดครับผมก็จะเป็นพระเอกทันทีครับในตอนที่ slow ครับเพราะว่าอาชีพเขาเนี่ยสามารถที่จะยิงเพื่อต่อระยะเวลา set time ได้นั่นเองนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเวลาเราเล่นคอมมานโดแล้วเวลาตอนช่วง set time นะครับให้เราใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆยิงใส่พวกซอมบี้ที่วิ่งมานะครับสมมุติถ้ามีซอมบี้สามตัวนะครับผมอย่ายิงตายแบบหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับผมให้เรายิงแบบนี้นะครับตัวที่หนึ่งตาย ตัวที่สองตาย ตัวที่สามตายนะครับผมก็คือแบบค่อยๆยิงนะครับผมอย่างในคลิปนี้ผมจะสังเกตว่าผมจะค่อยๆเคาะทีละตัวนะครับผมยิงใส่ทีละตัวเพราะว่าถ้าหากว่าเรายิงแบบเร็วๆนะครับผมหนึ่ง สอง สามตายแบบนี้นะครับระยะเวลา set time มันก็จะหมดไวนั่นเองครับผมเพราะว่าเราจะไม่มีพวกซอมบี้ให้ยิงนะครับในสถานการณ์จริงพวกซอมบี้ที่ยิงแล้วตายภายในนัดเดียวนี่ก็อาจจะมีน้อยนะครับผมต้องเราเลยต้องยิงแบบหนึ่งตายสองตายสามตายก็คือว่าใจเย็นๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเรายิงแบบทิ้งระยะห่างแบบนี้นะครับผมมันจะทำให้ระยะเวลา set time มันจะนานขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงก็ไปลองใช้ในสถานการณ์จริงดูแล้วกันนะครับหรือว่าดูคลิปผมประกอบไปก็ได้นะครับ มาที่ข้อที่สี่ครับผมเทคนิคที่สี่ที่จะฝากไว้ก็คืออันนี้หลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นสวัสดเป็นหลักนะครับ อาชีพสวัสดนะครับผมจะมีระเบิดก็คือจะเป็นระเบิดแฟลชนะครับซึ่งสวัสดเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับตัวเลื่อยได้ครับผมผมขอเรียกสเควกว่าตัวเลื่อยแล้วกันนะครับผมชินแบบนี้มากกว่าซึ่งถ้าหากว่าสวัสดมีปืนคิสนะครับผมปืนคิสจะเป็นปืน หนึ่งพันห้าร้อย ของสวัสดนั่นแหละครับปืนนี้จะมี damage ที่แรงนะครับแล้วก็จะโดดเด่นในการยิงเร็วนะครับผมจึงทำให้ปืนนี้สามารถที่จะใช้ยิงหัวเลื่อยให้แตกได้ภายในหนึ่ง magazine เลยนั่นเองนะครับ วิธีก็คือระเบิดแฟลชนะครับผมจะมีค่า stun ที่สูงมากๆครับถ้าหากว่าเราโยนแฟลชใส่ตัวเลื่อยนะครับอัตรา stun แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมถ้าหากว่าเราโยนไปใกล้ๆมันด้านหน้ามันนิดนึงนะครับและหลังจากที่เราปาแฟลชใส่ตัวเลื่อยเสร็จนะครับผมก็ให้เราเอาปืนคิสซูเปอร์วียิงกราดใส่หัวนั่นเองนะครับผมจะทำให้อาชีพสวัสดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถ solo queue เลื่อยได้นั่นเองเลยนะครับแต่ไงก็อย่าทำแบบนี้บ่อยนะครับผมเพราะว่าระเบิดแฟลชเรามีแค่ห้าลูกใช่ไหมนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นนะครับผมอย่างเช่นว่าทีมกำลังรับศึกอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีเลื่อยเดินเนียนมาข้างหลังเนี่ยสวัสดก็จัดการ solo queue ได้เลยครับ ในส่วนของปืนยังไงผมยังแนะนำเป็นคิสซูเปอร์วีนะครับผมเพราะว่าปืนอื่นเนี่ยมันอาจจะยิงไม่ตายนะครับผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมว่าคิดนี่ชัวร์ที่สุดแล้วครับผมไงก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ
Gotcha. The old man could still.
สำหรับที่ข้อที่ห้านะครับผมก็คือเวลาเราเล่นไฟบั๊กเนี่ยอันนี้ไม่เชิงว่าเป็น trick นะครับผมเป็นเหมือนกับคำเตือนมากกว่านะครับเวลาเราเล่นไฟบั๊กนะครับผมเราควรกดยิงทีละครั้งนะครับไม่ควรกดคลิกค้างไว้เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเล่นไฟบั๊กเนี่ยถ้าเรากดคลิกค้างนะครับผมตัวจำนวนกระสุนเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วครับผมแต่ถ้าหากว่าเรากดทีละครั้งนะครับผมอย่างเช่นกดคลิกหยุดคลิกหยุดคลิกหยุดนะครับมันจะทำให้เราประหยัดกระสุนได้อย่างดีเลยครับผมเพราะว่าไฟของไฟบั๊กนะครับ นอกจากที่มันจะยิงใส่ตัวและทำ damage โดยตรงเนี่ยมันจะมี damage แบบ over time ด้วยนะครับผมก็คือเป็น damage เผาไหม้นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้พวก small set นะครับผมพวกมอนตัวเล็กๆเนี่ยตายได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเวลาเราเล่นไฟบั๊กนะครับผมให้กดยิงแต่พอดีนะครับผมไม่ต้องกดยิงค้างนะครับจะได้เป็นการประหยัดกระสุนอย่างดีเลยนะครับผม
Mmm, bacon and eggs. Whoa, crap!
สำหรับข้อที่หกครับข้อที่หกนะครับผมถ้าหากว่าเราเล่น Demolition แล้วเราเจอกับตัวเลื่อยนะครับถ้าหากว่าทีมเราไม่มี sniper นะครับผม Demolition เนี่ยสามารถที่จะฆ่าเลื่อยได้นะครับถ้าหากว่าเราใช้ปืน อาร์ พี จี นะครับผมเราสามารถที่จะนำตัวปืน อาร์ พี จี ครับผมไปยิงใส่หัวเลื่อยได้เลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรายิง อาร์ พี จี ใส่หัวเลื่อยในระยะประชิดนะครับอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาจาก Killing Floor สอง Wiki นะครับผม ตัวลูกหัวปีแล้วนะครับผมจะทำ damage แบบอัดกระแทกแรงขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจึงทำให้ปืน อาร์ พี จี นะครับเป็นอาวุธที่จัดการกับตัวเลื่อยได้อย่างดีเลยนะครับด้วยความที่ว่าในโหมดนี้ผมเล่นโหมด Hell on Earth นะครับโดยที่ผมอยู่คนเดียวผมเลยสามารถที่จะ one shot ตัวเลื่อยได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปเล่นจริงๆนะครับผมอาจจะต้องยิงสักประมาณหนึ่งนัดหรือสองนัดนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเต็มที่อยู่ที่สามนัดนั่นเองนะครับหรือถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเอา อาร์ พี จี ยิงหัวนะครับผมก็ยิงเป็น damage ระเบิดเหมือนเดิมก็ได้ครับแต่ว่ายังไงผมแนะนำว่าถ้าเข้าระยะประชิดแล้วนะครับผมเอา อาร์ พี จี เล็งใส่หัวตรงๆได้เลยครับผมแรงแน่นอนนะครับ มาที่ข้อที่เจ็ดครับผมถ้าหากว่าเราเล่น Berserker นะครับผมแล้วเจอกับตัว Husk นะครับตัว Husk นี่ผมจะเรียกว่า Lockman นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียกตามเพื่อน <laughs> ผมเลยขอเรียก Lockman เหมือนเดิมนะครับถ้าหากว่าเราเล่น Berserker แล้วเผชิญหน้ากับตัว Lockman นะครับผมตัว Lockman เนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าไประยะประชิดนะครับผมมันจะทำการเผารอบตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูในคลิปนะครับว่า damage เผามันแรงขนาดไหนครับ เห็นไหมครับว่าเราเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับผมยืนแช่นิดเดียวเนี่ยเลือดเราก็ลดไปเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเล่น Berserker นะครับผมเราจำเป็นจะต้องกะจังหวะในการเข้าโจมตี Lockman ให้ดีๆนะครับโดยวิธีรับมือกับ Lockman นะครับผมก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือถ้าหากว่าเรามีระเบิด อี เอ็ม พี นะครับผมเราสามารถที่จะขว้างระเบิด อี เอ็ม พี ใส่ Lockman ได้เลยครับมันจะทำการ stun ศัตรูนะครับในระหว่างนี้ Lockman จะโจมตีเราไม่ได้ครับให้เราวิ่งเข้าไปฆ่ามันให้ตายเลยนะครับผมโดยการโจมตีที่ถังนะครับผมที่เป็นจุดอ่อนของมันนั่นเองหรือว่าจะตีที่หัวก็ได้ครับผมถ้าหากว่าเราคิดว่าเราสามารถฆ่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับผมก็คือการโยน ระเบิด อี เอ็ม พี ใส่นะครับแต่ถ้าหากว่าแบบเอ้ยระเบิด อี เอ็ม พี มันเปลืองอะทำยังไงดีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือพยายามวิ่งหลอกล่อให้ Lockman มันยิงลูกไฟใส่เรานะครับเอาเป็นลูกไฟที่มันยิงระยะไกลนะครับผมถ้าหากว่ามันยิงใส่ให้เราหลบให้พ้นนะครับแล้วในระหว่างนั้น Lockman จะโจมตีไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งครับผมในจังหวะนี้เราก็เข้าไปฆ่ามันได้เลยครับผมซึ่งในการเล่น Berserker นะครับผมตัว Lockman เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาใช่ครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราใจเย็นๆนะครับผมเราก็จะสามารถจัดการกับมันได้ไม่ยากครับผมโอเคก็เราให้มันยิงก่อนนะครับแล้วเราก็เข้าไปเผด็จศึกมันเลยนั่นเองครับผม
Eat this! That knocked you back, pal.
มาที่ข้อที่แปดครับผมข้อที่แปดยังคงวนเวียนอยู่กับ Berserker นะครับผม ระเบิด อี เอ็ม พี ของ Berserker นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราปาใส่ตัว Lockman นะครับจะทำให้มันโจมตีไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราปาระเบิด อี เอ็ม พี ใส่ตัวเลื่อยนะครับผมตอนที่มันกำลังวิ่งอยู่นะครับมันจะกลับมาเดินเหมือนเดิมครับผมอันนี้ผมไปลองมาแล้วนะครับดูในคลิปนี้ก็ได้ครับในช่วงที่ตัวเลื่อยกำลังวิ่งอยู่นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่า Berserker ปาระเบิดใส่นะครับผมตัวระเบิด อี เอ็ม พี เนี่ยมันจะทำให้ตัวเลื่อยมันหยุดวิ่งชั่วคราวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับผมตอนที่กำลังวิ่งหนีหรือว่าตอนกำลังเลือดน้อยนะอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อหาจังหวะในการเอาตัวรอดนะครับ หรือว่าเราจะปาระเบิด อี เอ็ม พี ใส่แล้วเราก็เข้าไปสู้กับมันก็ได้ครับไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มาที่ข้อที่ เก้า ครับผม ถ้าหากว่าเราเล่น Demolition นะครับผมเราสามารถที่จะปาระเบิดไดนาไมต์อัดใส่ศัตรูโดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งระเบิดไดนาไมต์นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปรวมระเบิดนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราปาลงพื้นเนี่ยมันจะใช้เวลาในการระเบิดค่อนข้างนานนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราปาระเบิดไดนาไมต์อัดใส่หน้าศัตรูเนี่ยมันจะทำการระเบิดในทันทีเลยครับผม และถ้าหากว่าคุณปาระเบิดใส่ตัวเลื่อยนะครับผมจะทำให้ตัวเลื่อยเนี่ย มีโอกาส stun สูงมากๆครับผมประมาณ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราปาระเบิดใส่ตัวเลื่อยเนี่ยมันจะไปยืนอยู่เฉยๆเลยครับผมในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะเอา อาร์ พี จี มายิงใส่หัวมันได้นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าในช่วงที่คุณกำลังโดนลุมโดยพวก small set ตัวล่องหน ตัวแมงสาบหรือตัวขาวนะครับ เราก็สามารถปาระเบิดใส่มันได้โดยตรงเลยนะครับ ผมจะทำ damage อย่างรุนแรงเลยนั่นเองนะครับ มาที่ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ นะครับอันนี้จะอธิบายเยอะนิดนึงครับผมในเรื่องของการ cancel animation นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมขอพูดถึงแต่ Gunslinger ก่อนแล้วกันนะครับผม ปืน Gunslinger นะครับผมผมขอพูดถึงอาวุธที่ถือ สอง มือนะครับผมเพราะว่าอาวุธมือเดียวนี่มันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ ปืนของ Gunslinger นะครับผมตอนที่เราถือ สอง มือนะครับ ถ้าหากว่าเรายิงกระสุนหมดจนเหลือศูนย์นะครับ แล้วเราทำการเปลี่ยนแม็กเนี่ยให้เรามองที่ตัวเลขกระสุนปืนนะครับผมตรงด้านขวาล่างนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครเรากำลังทำการเปลี่ยนแม็กอยู่แล้ว เลขกระสุนมันขึ้นมาเลยนะครับผมเราสามารถกดปุ่ม V นะครับผมกดปุ่มทุบเนี่ยมันจะเป็นการยกเลิกแอนิเมชันที่มันไม่จำเป็นนะครับผมอย่างยกตัวอย่างนะครับผมปืนบางปืนน่ะยิ่งพวกปืน magazine นะครับผมตอนที่เรายิงหมดแล้วเนี่ย ตัวละครเรามันจะสะบัดแม็กออกนะครับแล้วก็ใส่แม็กใหม่เข้ามา หลังจากที่เราใส่แม็กใหม่เข้ามานะครับผมตัวละครเรามันจะเหมือนกับ ตบปืนนะครับผมสองครั้งตึกตึกนะครับผมซึ่งจริงๆนะครับในจังหวะนี้เป็นจังหวะที่สิ้นเปลืองมากๆครับผมเพราะว่า จำนวนกระสุนมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราจะยกเลิกแอนิเมชันในการตบปืนนะครับผมแล้วก็กด V เลยครับผมตัวละครเราจะ กดทุบหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งไอการทุบเนี่ย ถ้าหากว่าเรากด V ไปแล้วตัวละครเราจะทำท่าทุบเนี่ยเราสามารถกดยิงได้เลยครับผมไม่ต้องรอให้ทุบเสร็จก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการข้ามแอนิเมชันที่มันไม่จำเป็นออกไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าระหว่างการ cancel animation กับไม่ cancel animation นะครับผมความเร็วมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับผมว่าตอนที่เราไม่ได้ cancel animation นะครับตัวละครเรามันจะตบปืนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาวนานอะไรนั่นแหละครับผมแต่เราลองคิดตอนที่เราเล่นในสถานการณ์จริงนะครับยิ่งเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดีครับผมเพราะว่าจังหวะในเกมนี้นี่ถือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรา ยิงเร็วได้กว่าเดิมนะครับผมหมายถึงว่าเราไม่ต้องเสียเวลาแอนิเมชันที่ไม่จำเป็นนะครับเราก็จะได้เปรียบในการต่อสู้นั่นเองนะครับในข้อที่สิบนี้ก็อาจจะอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับผมถ้าหากว่า เพื่อนๆมีข้อตรงไหนที่ยังข้องใจหรือว่ายังไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับผมการ cancel animation ของปืนพกเนี่ย แนะนำให้ยิงให้กระสุนเหลือศูนย์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเรายังเหลือกระสุนอยู่นะครับผมตัวละครเรามันจะเปลี่ยนแม็กโดยการใส่แมกกาซีนทีละครั้งนะครับผมซึ่งจะทำให้เสียเวลากว่าครับผมแล้วก็การเปลี่ยนแม็กโดยการใส่แมกกาซีนทีละครั้งเนี่ยมัน cancel animation ไปก็ไม่คุ้มครับผมเพราะว่า มันแทบจะเสร็จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเล่นเนี่ยเรายิงให้เหลือศูนย์ไปเลยครับผมเราจะได้แบบถอดแม็กพร้อมกันใส่แม็กพร้อมกันนะครับผมมันจะ cancel animation ได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมพวกปืนที่ cancel animation ได้แบบดีมากๆนะครับผมส่วนมากแล้วจะเป็นพวกปืนตระกูลที่ใส่กระสุนเป็นแมกกาซีนนะครับอย่างปืนลูกโม่นะครับผมมันจะเห็นผลได้น้อยมากๆครับผมแทบจะ cancel กับไม่ cancel นี่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับผมยังไงก็เอาไปลองดูแล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครจะหัด cancel animation ใหม่ๆนะครับผมแนะนำพวก Desert Eagle เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าพวกปืนที่เป็นแมกกาซีนอะไรพวกนี้นะครับมันจะ cancel ได้ชัดเจนเลยนั่นเองนะครับผมมันจังหวะมันค่อนข้างง่ายครับผมเอาเป็นว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับตอนที่กระสุนเราจะขึ้นมานะครับผมมันจะมีเสียงดังชึกแบบเป็นเสียงเหมือนกับแบบ เสียงใส่แมกกาซีนนั่นแหละครับผมถ้าหากว่าเสียงนี้ขึ้นมานะครับผมให้เรากด V แล้วยิงได้เลยครับไงแต่ละปืนอาจจะเสียงไม่เหมือนกันนะครับผมไงก็ไปลองสังเกตกันดูเองแล้วกันนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ Desert Eagle ครับผมผมเลยชินนะครับผมเวลาแบบ cancel animation นั่นเองนะครับแล้วก็ปืนพกเริ่มต้นนะครับผมถ้าหากว่าเราถือสองมือเนี่ยก็สามารถทำการ cancel animation ได้เช่นเดียวกันครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นสิบทริคที่นำมาเล่ากันนะครับในวันนี้ ก็หวังว่าทริคพวกนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมจริงๆผมตั้งใจจะทำคลิปแนวนี้มานานแล้วครับแต่ว่า เราไม่มีจังหวะที่สามารถทำได้เพราะว่า <laughs> การที่แบบเราจะให้ทุกอย่างมาเป็นตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับมันเป็นไปค่อนข้างยากนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้ผมได้แทบทุกอย่างเลยนะครับผมผมอยากเจอเลื่อยผมก็เสกเลื่อยออกมายิงได้เลยผมอยาก เจอแฟลชพาวผมก็เสกแฟลชพาวออกมาได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมจึงทำให้มันสะดวกสำหรับการทำคลิปแนวนี้มากๆเลยครับไงก็ต้องขอบคุณ ดี วาย Power นะครับผมคุณประธานพรของเรานั่นเองนะครับที่แนะนำด่านนี้มานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือว่าอธิบายผิดพลาดไปยังไงก็ สามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์กันได้นะครับผมช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปพวกคอนเทนต์แนว Killing Floor ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมเป็นระยะเวลาประมาณเกือบเดือนนะครับตามที่ได้แจ้งข่าวไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันโอกาสต่อไปครับผมขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.